ซื้อบ้านในราคา 155 ล้านตอนนี้ได้อะไรบ้าง มา เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ นี่คือโครงการบ้านแสนสิริ สุขุมวิท 67 บ้านหรูตัวท็อปจากแสนสิริ พูดถึงทำเล เดินทางสะดวกสบายด้วยเส้นทางหลัก อย่างถนนสุขุมวิท ถนนพระราม 4 และเอกมัย ห่าง BTS พระโขนงเพียงแค่ 500 เมตร ทำให้คนที่อยู่ที่บ้านในทำเลนี้ ใช้ชีวิตอย่างคนเมืองได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ เป็นบ้าน Type A ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม ด้วยหินอ่อนและหินแกรนิตจากอิตาลี พร้อมพื้นไม้สักทอง ซึ่งบ้านหลังนี้จะได้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเหมือนที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เลยครับ มีขนาดพื้นที่ 158 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอย 560 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ ตัวบ้านตกแต่งอย่างมีสไตล์ ทำให้รู้สึกเหมือนมีรีสอร์ทส่วนตัว พร้อมสระว่ายน้ำและคลับเฮาส์ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ D Grand House อาจจะต้องบอกเลยว่ารีบนิดนึงนะครับ ด้วยทำเลใจกลางเมืองขนาดนี้ แปลงใหญ่ขนาดนี้ บอกเลยว่าหาไม่ได้แล้วคุ้มค่ามากๆครับ